ค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็พามาเยี่ยมชมนะคะสวนลำไยที่จังหวัดเชียงรายนะคะ ซึ่งก็ได้ใช้เฟอร์โตพลัสของเรามาสองรอบแล้วนะคะค่ะและนี่ก็คือเจ้าของสวนนะคะ ชื่อพี่ทองใช่ไหมคะ
ครับผม
อ่าค่ะอ่าพี่เอ่อพี่ทองปลูกลำไยมาอ่า
สิบสิบกว่าปีแล้วครับประมาณสิบห้าปีละ
สิบกว่าปี ค่ะก่อนหน้านี้ใช้เอ่อปุ๋ยทั่วไป
ทั่วทั่วไป <laughs> ใช่ทั่วไป
ค่ะ ค่ะแล้วก็เปลี่ยนมาใช้เฟอร์โตพลัสใช่ไหมคะ
เอ่อเริ่มต้นใส่พวกโฟโต้พาสมันได้สองสอง สองข้างละผ่านมานี่นะครับพ่นสองข้างละตั้งแต่ตั้งแต่ตัดกิ่งแต่งกิ่งมาแล้วพ่นมาสองข้างละ
สองครั้งค่ะ ค่ะอ่าแล้วก็สิบห้าวันพ่นหนึ่งครั้งใช่ไหมคะอ่า
เออใจละไม่ละ
อันนี้ก็สิบห้าวันพ่นครั้งพ่นมาสองครั้งก็หมายถึงว่าผ่านมาประมาณหนึ่งเดือนใช่ไหมคะ
เออเออไม่ละไม่ละไม่ละ
ค่ะ แล้วก็มีความแตกต่างยังไงบ้างคะ
เออพอแล้วมันจะเขียวเขียวใบเป็นมันและเขียวแตกต่างจากต้นที่เปิ่นบ่เคยใจเนาะ
ค่ะ
แล้วตั้งแต่เขาใจมานี่รู้สึกว่ามันจะเขียวแตกต่างเลยหันได้งามเลยพอมันเขียวมันเลยใบมันนะ
ค่ะ
นั่นแหละ
ค่ะสารจับบงจับใบนี่เดี๋ยวนี้ยังใจไม่ได้ใจเลย
มันไม่ได้ใจเลยมันใจเลยเออมันใจเลยใจอย่างเดียว
กูเตือนจ้า
อ่าอ่า
กูเตือนเนี่ยใจหมดเนาะ
เนี่ยเออใจหลายอย่าง
ก่อนผลฮอร์โมน
<laughs> ฮอร์โมนจับใบหลายอย่างผลหลายอย่างเนี่ยนะ
เจ้าเจ้า
เรามาใจตั้งแต่มาใจ เพื่อโตเพื่อโตพัดไอ้เนาะเออนั่นน่ะรู้สึกว่า
อ่าเจ้าเจ้า
ประหยัดแต่ละแต่ละอย่างไอ้น่ะ
ค่ะ
อย่างอื่นเราก็ไม่ได้ใจใจอย่างเดียวไอ้เนี่ย
เจ้าเจ้าอย่างเดียวเนาะปุ๋ยเปยอย่างนี้เขาก็ลดไปเลยเนาะเจ้าเนาะ
เออเออ เออลดไปใส่ใส่น้อยๆไอ้นั่นน่ะใส่มันเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้าแล้วปุ๋ยนี่กูปีกับปีนี้นี่เนาะ อ่าแตกต่างกันนักก็ว่าคำนวณสมมุติว่า
กูปีนี่มันจะใจประมาณสามสามลูกน่ะ
เจ้า
สามแกนสามกระสอบห้าสิบกิโลนะแล้วปีนี้ใจไปแกนเดียวอยู่
เจ้า อ๋อแต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ลดปุ๋ยเคมีนี่ก็เห็นชัดๆละเกินห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะ
อ่า อ่า อ่าอ่าอ่า
เจ้านะทีนี้กับเฟอร์โตพลัสของเขานี่เดี๋ยวนี้เขาก็ตอนนี้เหลือแต่ว่ารอดูผลผลิตนะเจ้าเนาะ
เออเออเออเขาพอเขาพอหันนี่แตกต่างอยู่เพราะมันจะมันจะเขียวจะงามเลยนะจะงามเลยนะยังพองามเชื้อรากับดูเหมือนจะบ่มีนะพอหันบ่มีแล้วบ่เคยพ่นเลยเชื้อราน่ะ
เจ้าเจ้า เจ้า เจ้า อ่ะปี
<laughs> แต่ปกติเขาจะพ่นทุกรอบนี่นะแล้วเขาไม่พ่นเลยนะ
<laughs> เจ้า เจ้าเฮามาพ่นเลยเนาะ
เออเออเออ
ตอนนี้ก็จะมีอันเพื่อนอันชาวสวนรอบๆนี่ก็มาถามเฮาอยู่เจ้าเจ้า
เออเออแม่นเขาว่ามันยังมางามหามันยังมาเขียวหาเดี๋ยวเชื้อราก็บ่หันพ่นสักเตือน
อ่ะ ก็วันนี้ปีนี้ก็คิดว่ามั่นใจนะเจ้าเนาะร้อยเปอร์เซ็นต์นะเจ้าเนาะ
มันมั่นใจแน่นอนว่าน่าจะน่าจะออกได้เพราะว่าต้นสภาพต้นมันสมบูรณ์ดีนะ
เจ้าเจ้าโอเคค่ะเจ้าขอบคุณค่ะ
มาหันใบมันจะเขียวมันเลยครับ แตกต่างเลยตั้งแต่แต่ก่อนนี้เคยพ่นอย่างอื่นมามันเหมือนอย่างนี้นะครับปีนี้ว่าคิดว่าจะใจตั้งนี้ไปตลอดนะเพราะมัน คาดว่าจะดีแน่เพราะเพราะผลผลิตน่าจะดีแน่เพราะว่าจะติดแน่เพราะพอมันใบมันสมบูรณ์เต็มที่เลยเขียวมันเลยฮะ